สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจฟอร์ดพระนคร by กุ๊กไก่นะคะวันนี้กุ๊กไก่อยู่ที่โรง พี ดี ไอ หรือโรงแต่งรถของฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ พาพี่ๆชมรถแต่งหล่อๆเท่ๆอีกแล้วนะคะ ที่แต่ง ที่แต่งที่หล่อที่สุดไม่เหมือนใครนะคะ ต้องมาที่ฟอร์ดสาขาเกษตรนวมินทร์เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีรถแต่งหล่อๆเยอะเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันก่อนดีกว่านะคะคันนี้เป็นตัวท็อปของตัวขับสี่ก็คือ Everest Wildtrak นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีดำเราไม่มีค่าสีพิเศษนะคะ คันนี้นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะเกียร์ e-shifter สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นะคะ พี่ๆจ๋าคันนี้ตัวท็อปของตัวขับสี่เทอร์โบคู่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ Everest Wildtrak แต่งออกมาทำไมหน้าตามันออกมาถึงหล่อเหลาแบบนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างเนาะเริ่มตั้งแต่ ด้านหน้าเลยค่ะ ตัวกระจังด้านหน้าตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น กระจังด้านหน้าของตัววิกเตอร์นั่นเองนะคะ มาพร้อมด้วยไฟสีแสงสีขาวสามจุดนะคะ หรือพี่ๆอยากจะได้แสงสีส้มก็แจ้งกันมาได้เลยนะอ่ะไฟ แอล อี ดี ค่ะตรงนี้นะ มาในเซตของชุดของตัวกระจังด้านหน้านั่นเองนะคะ มาใน เซตเดียวกันตัวกระจังด้านหน้าของตัววิกเตอร์นะคะสำหรับไฟหน้ารุ่นนี้เป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ไฟลูกแก้วนะคะทำงานสูงต่ำอัตโนมัติเลยนะคะลำแสงสาดลำแสงออกมาแสงสว่างมากๆเลยสำหรับไฟ Matrix แอล อี ดี ของเรานะคะ ก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะคะ เวลามีรถวิ่งสวนเลนมาเนาะเขาจะตบไฟต่ำให้อัตโนมัติเลยนะคะ เราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นเนาะระบบตัวรถตัวนี้ บอกว่าจัดเต็มเลยนะคะ มาแบบว่าจัดเต็มเลยสำหรับตัวท็อปของตัวขับสี่นะคะอ่ะตัวจุดเซ็นเซอร์สำหรับรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ให้ถึงสี่จุดนะคะ มี <coughs> กล้องรอบคันอยู่ตรงตรงใต้อ่ะอยู่ในเซตของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ยังมีกล้องอยู่นะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ส่วนตัวด้านหน้าตัวเขาเรียกอะไรอะสเกิร์ตหน้านะคะ สเกิร์ตหน้าก็เลือกเป็นสเกิร์ตของตัววิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะทำเป็นสีดำนะคะ สี ใกล้เคียงกับตัวสีรถนะ สีรถจะเป็นสีดำเงานะ อันนี้จะทำเป็นออกสีดำด้านนะคะ พี่พี่จ๋า ถ้ามองมันก็จะกลมกลืนนะคะ มันก็ให้ความแบบ ขรึมขรึมดุดุนะคะสไตล์แบบเออฉันดูเรียบดูหรูดูขรึมนะคะตัวนี้เนาะก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบสไตล์แบบ เรียบเรียบแบบนี้นะคะคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะด้านข้างตัวคิ้วล้อทำเป็นสีดำเงาขนาดสามนิ้วนะคะอ่ะดูตัวล้อแม็กยางกันบ้างนะคะตัวนี้เป็นยาง อาร์ ที เนาะ เป็นยางโตโยต้านะคะตัวนี้เนาะก็ซีรีส์ยางที่ สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ แม็กก้าน วาย สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะแม็กยางมีให้เลือกนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มกรองแสงนะคะด้านบนตัวราวหลังคานะสำหรับราวหลังคารุ่งเอเวอเรสต์ Wildtrak ราวหลังคาเขาจะ ยกห่างจากพื้นหลังคาขึ้นมานิดหนึ่งนะเพื่อจะให้เรา ตั้ง rack หลังคาติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนท้ายกันบ้างนะคะ สำหรับส่วนท้ายคันนี้เนาะไฟท้ายเป็นไฟท้าย signature ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะใต้โลโก้เอเวอเรสต์ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะตรงนี้นะกล้องหลังมาให้ด้วยนะ ส่วนสเกิร์ตท้ายก็เลือกเป็นสเกิร์ตของตัววิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะพี่พี่จ๋า ตัวจุดเซ็นเซอร์ก็มีให้ถึงสี่จุดนะด้านหน้าสี่ด้านหลังสี่จุดเลยนะคะตัวสเกิร์ตท้ายเนี่ยวิกเตอร์เนี่ยมาพร้อมด้วยตัวท่อตรงนี้นะท่อ Infinity นะทำเป็นสีโครเมียมนะคะท่อตัวนี้เราจะทำเป็นสีดำเงาหรือสีดำด้านได้เลยนะแจ้งกันมาได้เลยอยากจะได้แบบไหนกุ๊กไก่ทำให้ได้หมดเลยนะคะอ่ะคันนี้ก็ติดเป็นตัววิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถหล่อเท่ๆบึกบึกบึนบึนคันนี้อีกคันหนึ่งนะคันนี้จะเป็นเอเวอเรสต์สปอร์ตนะคะพี่พี่จ๋า แต่คันนี้พี่พี่เห็นไหมคะตัวสี สีนี้ไม่มีไม่มีจากโรงงานนะคะถึงจะเป็นสีดำแต่ว่ามันไม่ใช่ดำแบบดำโรงงานเรานะคะ คันนี้ลูกค้า wrap นะคะ wrap สติกเกอร์หรือ wrap สีนั่นเองนะคะพี่พี่จ๋างาน wrap เนี่ยอยู่ได้นะคะ สามถึงห้า ปีอยู่ที่การดูแลของพี่ๆด้วยนะบางคนอยากจะเอ่ออยากจะ wrap แต่ยังไม่รู้ว่าเอ่อ wrap เนี่ยมันไม่ได้อยู่ถาวรเหมือนเราทำสีใหม่นะคะถ้าทำสีใหม่ใช้เวลาทำการประมาณสี่สิบห้าวันหรือสองเดือนนะค่าใช้จ่ายก็จะเยอะกว่าตัว wrap สีแต่ถ้า wrap สีภายในห้าวันก็ได้รับรถเลยนะคะอ่ะงาน wrap พี่พี่ให้พี่ให้ดูตากล้องให้ดูงาน wrap หน่อยนะคะงาน wrap ของเรานะคะเรียบนะคะไม่มีแบบตะปุ่มตะปำหรืองานตะ งานไม่เรียบงานแบบเป็นสะเก็ดเล็กๆน้อยๆนะคะไม่มีนะคะพี่ๆเห็นไหมพื้นเรียบเลยนะที่เห็นไอ้นี่คือขี้ฝุ่นนะเพราะว่ารถจอด รถจอดติดตั้งนะคะติดตั้งตกแต่งนะคะยังไม่ได้เซตให้เรียบร้อยนะคะก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราจะมีการล้างขัดเคลือบให้อีกรอบหนึ่งนะคะพี่พี่จ๋านะอ่ะสีเนี่ยแล้วแต่เลือกเลยใครอยากจะได้สีอะไรก็แจ้งกันมาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น Everest Sport นะคะเกียร์ออโต้หก speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะเสริมแพ็กเกจตัวเสริมแพ็กเกจเนี่ย ห้าหมื่นแปดพัน บาทนี้ได้อะไรมาบ้างนะได้ที่เห็นชัดเจนเลยนะคะกล้องบันทึกไม่ใช่กล้องสิหน้าเขาเรียกอะไรนะ ลืมนึกชื่อไม่ออก ไม่ใช่ข้างหน้านะ อ่านี่ลืมเลย หน้าจอนะคะหน้าจอปกติเนี่ยรุ่นนี้หน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะพี่พี่จ๋าซื้อแพ็กเกจเสริมตัวนี้เข้ามานะคะหน้าจอเราจะได้ถึง สิบสอง นิ้วเลยนะคะจะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มีระบบ Stop and Go มาให้ด้วยนะคะมีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าเลือกเปลี่ยนตัวกระจังด้านหน้าเป็นกระจังของตัว Raptor วี หก นั่นเองนะคะอักษรฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ทำเป็นสีดำด้านนะคะอ่ะ ไฟด้านหน้าค่ะรุ่นนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัว จุดเซ็นเซอร์ก็มีข้างหน้าให้ถึงสี่จุดข้างหลังสี่จุดเหมือนเช่นกันนะคะสเกิร์ตด้านหน้าค่ะลูกค้าเลือก ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นสเกิร์ตของตัว Victor นั่นเองนะคะข้างล่างนี้จะทำเป็นสีดำเงานะคะตรงนี้นะเป็นสีดำเงานะคะในเซตของตัวสเกิร์ตนะคะสเกิร์ตด้านหน้านั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะตัวล้อแม็กยางค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นยางโตโยไทยนะคะเป็นยาง เอ ที นะยาง เอ ที ก็เน้นวิ่งถนนในเมืองทั่วๆไปนะคะอันนี้ให้เสียงเบานะยึดติดถนนได้ดีด้วยนะคะแม็กเป็นแม็กแลนโซ่นะคะลายแม็กเนี่ยเลือกได้นะคะอยากจะได้แม็กอยากจะได้แม็กลายอะไรก็เลือกได้เลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะด้านข้างตรงกระจกหูช้างตัวนี้ก็จะมีกล้องมองสามร้อยหกสิบองศามาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์มกระจกให้เรียบร้อยเลยนะคะกุ๊กไก่ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนท้ายกันบ้างนะ ส่วนท้ายค่ะด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่เห็นด้านข้างอ่ะ ตัวท่อค่ะลูกค้าเลือกติดตั้งเพิ่มเติมนะคะท่อของ เอ่อ เอส เค เอส นั่นเองนะคะเป็นท่อ เดี่ยวปลายออกคู่นะคะแล้วก็ปลายท่อทำเป็นลายเทปล่าเนาะติดตั้งต่อติดตั้ง ติดตั้งท่อเพิ่มเติมเพื่ออ่าเราติดตั้งเนี่ยเสียงท่อเราจะออกเสียงนุ่มนะคะเสียงนุ่มแล้วก็ได้แรงม้าเพิ่มอีกหนึ่งแรงม้าด้วยนะคะสำหรับตัวไฟท้ายเป็นไฟท้าย Signature แอล อี ดี นะคะสเกิร์ตท้ายค่ะก็เป็นสเกิร์ตของตัว Victor เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวท่อตรงนี้มาในเซตของตัว Victor นะคะทำเป็นท่อ Infinity นะคะทำเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่พี่จ๋าคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆบ้างไหมคันนี้แต่งแบบว่า หล่อเท่มากๆเลยนะแบบ wrap สีนี้เข้าไปนะทำให้รถเราดูแบบว่า อ่ะ รถเราดูแบบเข้มข้นขึ้นเลยนะพี่ๆนะเห็นไหม แบบดูดุขึ้นเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะเท่มากๆเลยนะอ่ะสองคันนี้พี่ๆเห็นไหมคันนู้นก็ดำนะแต่คันนี้เรา wrap สีดำนะคะพี่ๆเห็นไหมคะคันนี้แบบว่า จะเต็มทุกระบบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นอีกคันหนึ่ง คันนู้นจะเป็นตัว titanium ตัวขับสอง หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนะคะหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น titanium นั่นเองนะคะรุ่น titanium เนี่ยจะมีสอง จะมีสองรุ่นนะคะมีสองอ่ามีขับสองและขับสี่พอดีโดนพัดลมนะคะมีตัวขับสองและตัวขับสี่นะคะพี่พี่จากคันนี้จะเป็นขับสองนะจะมีหลังคาซันรูฟเหมือนกันขับสี่เลยนะคะแต่แค่ต่างกันที่ระบบขับเคลื่อนสองล้อกับสี่ล้อนะคะเกียร์ไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะไม่ได้เกียร์ shifter นะเป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือนเกียร์เหมือนกับเกียร์เอเวอเรสต์สปอร์ตเลยนะคะแต่มีคันนี้เรามีซันรูฟให้ สองร้อยสิบนะคะตัวนี้สองร้อยสิบแล้วก็แรงม้าห้าร้อยเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะคะเทอร์โบคู่เกียร์อีชิปเอ่อเกียร์เกียร์ไฟฟ้านะคะ สิบ speed นะคะสำหรับคันนี้นะหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะคันนี้เป็นสีเทานะคะสีเทาก็ไม่มีค่าสีเพิ่มเติมนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะติดตั้งเพิ่มเติมตัวอักษรอะคริลิกนะคะบนฝากระโปรงเนี่ยสีดำตัวนี้นะใครอยากจะได้แบบไหนแจ้งกันมาได้เลยสี อยากเป็นสีอื่นก็ได้นะหรือว่าสัญลักษณ์ตัวนี้อักษรอะคริลิกเนี่ยเป็นอักษรที่ตัวใหญ่ขึ้นก็ได้นะอันนี้แจ้งกันมาได้เลยนะคะตัวกระจังด้านหน้าก็เลือกเปลี่ยนเป็นกระจังด้านหน้าของตัววิกเตอร์นั่นเองนะคะมาพร้อมด้วยไฟ mini light แสงสีขาวสามจุดเลยนะคะไฟด้านหน้าครอบให้เรียบร้อยเลยนะคะไฟด้านหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะพี่พี่จ๋ามาพร้อมด้วยไฟตัว C-cam นั่นเองนะ อ่าตัวรุ่น titanium เนี่ยตัวไฟตัดหมอกนะตัวครอบตรงนี้นะคะพี่พี่เห็นไหม อาจจะทำเป็นสีโครเมียมนะคะนี่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะสีนี้นะแต่ถ้าพี่ๆไม่ชอบก็เราสามารถ wrap เป็นสีดำได้เลยนะคะอ่ะส่วนตัวสเกิร์ตหน้านะคะตัวนี้นะคะสเกิร์ตหน้าลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนเป็นอ่าติดตั้งเพิ่มเติมเป็นสเกิร์ตของตัววิกเตอร์นั่นเองนะคะพี่ๆจ๋าใครอยากได้สเกิร์ตของ วิกเตอร์หรือว่าชุดแต่งวายหรือว่าอะไรก็แจ้งกันมาได้เลยนะเรามีอ่าเขาเรียกอะไรเรามี วัสดุนะคะมีสินค้าหรือว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยเยอะเลยพี่อยากได้แบรนด์อะไรก็แจ้งกันมาได้เลยนะคะคิ้วล้อขนาดสามนิ้วค่ะล้อแม็กยางเลือกเป็นยางโตโยไทยนะเป็นยาง เอ ที นะคะพี่พี่จ๋าแม็กเป็นแม็กแลนโซ่นะคะก้านแบบนี้เลยสีดำเงานะคะสองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบนะแม็กมีให้เลือกยางมีให้เลือก เอ ที อาร์ ที แจ้งกันมาได้เลยนะคะ อ่ะต่อไปค่ะแก้มด้านข้างสำหรับรุ่น titanium จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะรุ่นนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้จากโรงงานเลยนะคะกระจก กระจกมองข้างหรือกระจกหูช้างเนี่ยรุ่น titanium กระจกก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะถ้า titanium นะจะเน้นเป็นโครเมียมเลยนะพี่ๆเห็นไหมตัวขอบกระจกตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นโครเมียมหมดเลยนะแต่ถ้าพี่ๆคนไหนไม่ชอบก็ทำการ wrap ได้เนาะอ่าแล้วหลังคาค่ะเห็นไหมตัว titanium เนี่ยแล้วหลังคาเขาจะติด ติดกับหลังคาเลยนะคะแล้วก็เป็นสีโครเมียมด้วยนะอันนี้เราติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลยสัญลักษณ์ของ titanium นะคะฝั่งประตูคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเนาะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนท้ายกันบ้างนะคะ อ่าตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมตัวไฟคาดท้ายตัวนี้นะคะ ใช่ไหม ไฟคาเย็นใช่ไหมตัวนี้
ใช่
อันนี้คือไฟอะไรไฟนี้ติดตั้งเพิ่มเติมใช่ไหม อ่ะตัวนี้นะคะลูกค้าติดตั้งไฟตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะพี่พี่จ๋าตัวปกตินะไฟเขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะเป็นไฟ signature อยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะฝาเปิดปิด นะคะตัวนี้เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะ เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะคะเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะเปิดตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ เบาะแถวหน้าคนขับ ปรับได้แปดทิศทางนะคะพวงมาลัยปรับสูงต่ำตามอัจฉริยะของคนขับได้เลยนะเบาะแถวกลางปรับมือแถวสามปรับไฟฟ้านะสำหรับรุ่นนี้ปรับไฟฟ้านะคะแต่ถ้าเป็นรุ่น Everest Sport เนี่ยปรับมือนะคะถ้าเป็นรุ่น titanium ขึ้นมาเนี่ยปรับไฟฟ้าหมดเลยนะอ่ะสัญลักษณ์ของคำว่า titanium ก็ติดตรงฝาปิดท้ายตรงนี้นะคะ ส่วนตัวสเกิร์ตท้ายค่ะก็เลือกเป็นสเกิร์ตของตัววิกเตอร์นั่นเองนะคะมาพร้อมด้วยข้อท่อ Infinity ตรงนี้นะคะอันนี้ทำเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะคะท่อตัวนี้นะพี่ๆนะทำสีได้นะคะทำสีดำด้านสีดำเงาได้หมดเลยนะคะหรือจะเลือกเป็นท่อสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะท่อตัวนี้เป็นท่อหลอกที่มากับในเซ็ตของตัววิกเตอร์นั่นเองนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะ กี่คันแล้วเอาอีกไหมนะคะ คันไหนเอ่ยนู่นคนเยอะไม่ไป คันนี้ก็ได้เอาแค่ตรงนี้ก็พอ
ไฟท้ายรุ่น
นะคะ
ถามถามเจ้าของเคสอะแต่งที่ร้านไหน
เดี๋ยว
ไฟท้ายรุ่นอะไรเขาเรียก
อะไร
เงามากๆตัวเนี้ยไม่ชอบเลยเพราะว่ามัน
ไฟท้ายรุ่นรุ่นอะไรตัวเนี้ย ไฟท้ายมันเป็นรุ่น อะไร
อะไรนะ sequential มั้งพี่
อ๋อ
sequential
ทำไมเรียกยากจัง
เออมันไม่ชื่อ มันไม่รู้บางคนเขาก็เรียกอันเนี้ยอ่ะพี่
เรียกอะไรไฟท้ายเฉยๆเหรอ
ถ้า
ไฟท้ายคาเย็นไม่ใช่เออ
ไม่ไม่ใช่
ก็เลย ดูแล้วงง
มันมีหลายรุ่นไฟท้าย
มัน
Full แอล อี ดี แต่งแบบลายอย่างเงี้ย
อืม
ก็คืออย่างเงี้ยมันเป็นลาย
เป็นไฟแต่งไฟท้ายแบบแต่งเออนะคะ
อ่า ท้ายไฟไฮเยน
เออ <laughs> มันเรียกยากนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปออกไปดูข้างนอกกันดีกว่า
เปลี่ยนโคม อันนี้คือเปลี่ยน
ออกไปดูข้างนอกดีกว่า
ถ้าไปดูคันคันอีกคันหนึ่ง ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง ก็คือมีแค่ไทเยน
อืมนะคะ แนวกัน แนวการแต่งนะคะพี่พี่จ๋าแต่งได้
เอาไปดิเอาออกไปดิเกกาแล้ว
แต่งได้เหมือนกันหมดเลยนะคะพี่พี่จ๋ากำลังกำลังพูดคุยกันถึงเรื่องตัวไฟท้ายนะคะพอดีว่าไฟท้ายคันเมื่อกี้ น้องก็แต่งมาอ่าแบบใหม่นะเรายังไม่ค่อยเจอนะคะไฟท้ายแบบนั้นเนาะก็เลยเออยืนถามกันว่าเออไฟท้ายเขาเรียกว่าอะไรเจ้าของเคสก็ เออก็ยังงงๆอยู่ <laughs> เรียกเป็นไฟแต่งนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันไหนดีกว่า เห็นอยู่คันหนึ่งเมื่อกี้นะคะ ตรงนู้นอ่ะตรงนี้นี่ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่านะคะคันนี้จะเป็นตัว Everest Sport ใช่ไหมใช่ อ่ะ คันนี้สีขาวนะคะพี่พี่จ๋าต้องโดนจ่ายค่าสีด้วยนะค่าสีขาวมุกนะคะอ่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Everest Sport อ่ะดูข้างหน้าก่อนเลยโอเคนะคะ Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะมีค่าสีขาวมุกอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าคันนี้เราแต่งอะไรให้เพิ่มเติมบ้างนะคะสำหรับตัวกระจังด้านหน้าลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นกระจังของตัวเรนดอนนะคะเรนดอนก็มีเอกลักษณ์ของเขาคือเส้นสีน้ำเงินกับสีแดงแบบนี้เลยนะแต่ถ้าใครไม่อยากได้ก็แจ้งกันมาได้เลยเราทำเป็นสีเดียวกับตัวข้างหน้าตัวนี้ได้เลยเป็นสีดำเงานะคะไฟมีไลท์แสงสีขาวสามจุดค่ะลูกค้าเลือกมานะไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะจุดเซ็นเซอร์มีให้ถึงสี่จุดหน้าสี่จุดหลังสี่จุดนะคะสเกิร์ตหน้าค่ะทำเป็นชิ้นเดียวเลยนะคะเป็นสีดำเงานะคะเป็นอของวิกเตอร์นั่นเองนะคะใส่ครอบเข้าไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วน ด้านข้างกันบ้างนะคะตัวล้อแม็กยางค่ะมองเห็นไหมมันเริ่มมืดแล้วนะคะล้อแม็กยางเป็นยางโตโยไทนะแม็กเป็นแม็กของโออิซิสนั่นเองนะคะอ่ะเป็นยาง อาร์ ที นะยาง อาร์ ที ก็ดอกยางจะใหญ่นิดหนึ่งนะคะอันนี้วิ่งออฟโรดได้สบายๆเลยนะคะ สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะกล้องมองรอบคันสามร้อยหกสิบองศามีมาให้จากโรงงานเลยนะติดฟิล์มให้เรียบร้อยเบ้ารองมือจับติดให้เรียบร้อยเลยคันนี้เหลือรอล้างนะคะตกแต่งน่าจะประมาณน่าจะเสร็จแล้วนะคันนี้เหลือแต่ล้างแล้วก็เหลือรอส่งมอบนะคะ ตัวไฟท้ายค่ะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะตัวนี้เนาะไฟท้าย แอล อี ดี Signature ใต้โลโก้คำว่า Everest มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะสเกิร์ตท้ายก็เป็นสเกิร์ตของตัว Victor เช่นเดียวกันนะคะทำเป็นสี ขาวตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าตัวสเกิร์ตท้ายเนาะสีขาวตัดกับสีดำเลยนะก็ให้ความที่แบบว่า ดูเป็นมิติมากขึ้นนะคะมันจะไม่ขาวอย่างเดียวมีดำมาตัดด้วยนะคะทำให้รถเราก็ดูเป็นมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะเซ็นเซอร์จุดเซ็นเซอร์ก็มีให้สี่จุดเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ชอบนะคะแนวการแต่งรถแบบคันนี้หรือว่าอยากจะได้แต่งแบบคันไหนสามารถทักมาหากุ๊กไก่ได้เลยนะคะหรือกดติดตามเพจฟอร์ดพระนคร by กุ๊กไก่ไว้นะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะอัปเดตรูปสวยๆหล่อๆนะคะของรถที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วของฟอร์ดสาขาเกษตรนวมินทร์ให้พี่ๆชมตลอดเลยนะคะสามารถกดติดตามเพจได้นะคะเพจฟอร์ดพระนคร by กุ๊กไก่นะคะหรือกดมาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สี่ ห้า นะคะวันนี้กุ๊กไก่ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย